ต้องบอกว่าฟ้องร้องกันมาสักพักแล้วค่ะสำหรับคุณเอ๋มิราแล้วก็อดีตสามีครูไพบูลย์แสงเดือน กับการฟ้องร้องเรียกค่าเลี้ยงดูบุตร ซึ่งศาลอุทธรณ์นะคะพิพากษาให้โจทก์และก็จำเลยใช้อำนาจปกครองบุตรร่วมกัน โดยจำเลยต้องชดใช้ค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตร เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท ตั้งแต่วันนี้จนบรรลุนิติภาวะ ซึ่งคดีนะคะก็สิ้นสุดไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อกลางปีที่ผ่านมา แต่ก็ต้องบอกเลยว่าทำเอาเดือดสนั่นโซเชียลอีกครั้งค่ะเมื่อล่าสุดคุณเอ๋มิรานั้นออกมาฟาดเดือดครูไพบูลย์ทำทรงรวยแต่ไม่มีเงินจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตร ก่อนเผยคำที่ครูไพบูลย์นะคะ พูดต่อหน้าลูกชายในศาลที่ไม่คิดว่าจะกล้าพูด งานนี้ทำเอาหัวอกคนเป็นแม่เนี่ยจุกรับไม่ได้ค่ะ โดยหลังจากที่ครูไพบูลย์นะคะนั้นได้โพสต์ภาพประกาศตามหารักครั้งใหม่เนี่ยโดยระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าโสดในวัย สามสิบสี่ ปีมีลูกติดอีกสองคนเธอจะรับได้ไหมถ้าได้ก็ทักมาหลังจากนั้นค่ะคุณเอ๋มิราเนี่ยนั้นก็ได้โพสต์ฟาดเดือดทันทีครูไพบูลย์ค่ะทำทรงรวยเนี่ยแต่ว่าไม่มีเงินจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรซึ่งเธอนั้นนะคะก็ได้โพสต์ระบุข้อความหลังจากครูไพบูลย์ตามหารักครั้งใหม่ค่ะว่าขอบคุณทนายเก่งผู้เขียนคำคัดค้านและทนายน้องผู้ตื่นเช้าพาน้องมาศาลสายแนนง่วงแค่ไหนก็ต้องมาฉันผู้ขับรถไม่ได้พักตั้งแต่เมื่อวานเมื่อยเดเขาอยากปกครองมีสิทธิ์ในตัวลูกคนเดียวฟ้องสามรอบแค่เงินส่งเสียลูกก็ยังไม่จ่ายเลยงงเด้แปดเดือนแล้วเดก่อนที่เธอนั้นนะคะจะโพสต์ข้อความจุกหัวอกคนเป็นแม่อีกครั้งในระยะเวลาไล่เลี่ยกันว่าผมไม่เอาลูกไม่เอาใครไม่เอาอะไรก็ได้ขอแค่ผมไม่ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรเดือนละหมื่นโอ้อีหยังกินความคิดมึงเนาะพูดต่อหน้าลูกในศาลแบบนี้ลูกจะรู้สึกยังไงไม่อยากได้ลูกแล้วฟ้องเพื่อแค่ไม่อยากจ่ายนี่นะสุดท้ายศาลให้จ่ายบ่มีเงินจ่ายปานนั้นอวดรวยคักเข้าใจคำว่าชิบหายยังก่อนที่เธอนั้นนะคะจะมาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของตัวเองอีกครั้งว่าศาลให้จ่ายย้อนหลังรวมเก้าเดือนรวม เก้าหมื่น บ่มีเงินจ่ายแทนที่จะพูดกับเราดีๆด่าเราต่อหน้าลูกอีกจะให้เห็นใจอยู่บอกคนแบบนี้อย่าหวังว่าจะได้มาใกล้ลูกฉันอีกพ่อที่แปลว่าพ่องตาย ขณะที่หลังจากนั้นนะคะที่คุณเอ๋มิราเนี่ยได้โพสต์เดือดไปทางด้านของครูไพบูลย์ค่ะนั้นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเป็นการลอยตัวเหนือดราม่านะคะขณะที่เขานั้นเนี่ยโพสต์ภาพออกกำลังกายอยู่ในยิมค่ะพร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่าเล่นน้อยพักนานมันคือสไตล์ของเราโค้ชบอกชิวๆ เดย์ สิบสี่และงานนี้นะคะเราก็คงต้องคอยติดตามความเคลื่อนไหวของทางด้านคุณเอ๋มิราอีกครั้งค่ะว่าหลังจากที่โพสต์ไปแล้วเนี่ยเธอนั้นเนี่ยจะได้เงินค่าเลี้ยงดูบุตรหรือไม่ค่ะ